สวัสดีครับ โอ้ถอนหญ้าไปถอนหญ้ามาได้ผักซี่เนาะครับผมผักซี่ป่าเด้อครับผมนี่ เอาไปอ่อมไปแกงก็ได้เนาะครับผมแซ่บคือกันเนาะครับผม เจออีกแล้วครับผมผักซี่เนาะครับผม โอ้ ผักซี่ป่าเนาะครับผมผักซี่ป่าผักซี่ลาวบ้านเฮาเหรอครับผม นี่ครับผม กำหนึ่งเนาะครับผม นี่แหละครับผม ลกเอาเลยเนาะครับผม เซฟคือกันเนาะครับผม เป็นผักซี่ป่าเด้อครับผม ครับผม ผักซี่ป่าในอิสราเอลเนาะครับผมเกิดเองเนาะครับผม พอหน้าฝนมาเพิ่นสิเกิดเนาะครับผม ยามเบิดฝนก็สิมีมีเมล็ดเนาะครับผมหล่น หล่นลงมา กินได้ ทุกปีเนาะครับผม กินได้ทุกปีพอหน้าฝนก็สิเกิด บ่ต้องซื้อเนาะครับผม ไปอ้อม อ้อมใส่ไก่กระแซบเนาะครับผม อ้อมใส่ปลากระแซบเด้อครับผม หอมเนาะครับผม อืม หอมสุดยอดเนาะครับผม นี่นะครับผม ได้สองกำเนาะครับผมโอ้ หลายอันนี้อัน หอมติดมานำบอกเนาะครับผม ติดมานำบอกอะโวคาโดมันเทออกอะ เอา เอาไปไว้เฮ็ดกินเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เนาะครับผมสวัสดีครับ